สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชิสา หมวดอินทองค่ะ วทบเคมี เออรหัสหกเจ็ดสี่สองห้าห้าศูนย์สองศูนย์นะคะ ค่ะวันนี้จะมาเล่นเรื่องของดีบ้านเราก็คือไข่ปลาทอดพัทลุง ไข่ปลาทอดพัทลุงนะคะ มีขายที่ทะเลน้อยค่ะ คือขายแบบให้นักท่องเที่ยวกินกันหลายร้านมาก แต่ พอ มานานๆนี้มันก็มีแพร่กระจายไปในจังหวัด เคเคก็คือสงขลากับ เออหาดใหญ่นะคะหาดใหญ่นี่เจ้าก็จะกินแบบช่วงบ่ายนะคะ ซึ่งรสชาตินี่จะแบบเปลี่ยนแปลง ไปเล็กน้อยนะคะ จากของพัทลุงที่เลน้อยนะ แล้วก็ บางร้านนี่ก็จะส้มแป้งส้มแป้งแล้วก็สมุนไพร ดับกลิ่นคาวปลานะ แต่ถ้าว่าตอนตำรับจริงๆที่เลน้อยก็คือแบบ ไม่มีการเติมแป้งแล้วก็ มีการใส่สมุนไพรไม่มีการใส่สารกันบูดนะคะ คือพ่อครัวนี่จะใช้แบบไข่ปลาล้วนๆผสมกับสมุนไพรเพื่อดับกลิ่นคาวปลาแล้วก็นำไปทอดในถาซึ่งมันจะขึ้นพอทอดในถาใช่ไหมมันจะเป็นสีเหลืองมันเป็นสีเหลือง สีเหลืองกรอบปกกัดแล้วก็หอมสมุนไพรมากค่ะ คือไข่ปลาไข่ปลาที่นำมาทอดนี่ คือไข่ปลาน้ำจืดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไข่ปลาตะเพียนแล้วก็ ไข่ปลายีสกค่ะ หรือว่าไข่ปลาชนิดอื่นก็ทอดได้นะคะ แล้วก็นำมาผสมกับสมุนไพรบ้านเราก็คือมี กระเทียมสับตะไคร้พริกป่นแล้วก็ขมิ้น คือสมุนไพร ดังต่างวัดนี้ตีเล่งมาอีกแล้วนี่ก็คือเอามาตำค่ะ คือเอามาโขลกในครกนั่นนะ ตึงกา แล้วก็เอาไปเออส้ม รวมกับไข่ปลา ที่ว่าเราเตรียมไว้ จากนั้นก็เอาไปทอดได้เลยค่ะ พอทอดใช่ไหมทอดแล้วรู้สึกว่ามันมันหอมแล้วอะแล้วก็ผิวมันแบบสีเหลือง เหลืองทองแล้วมันแบบ กรอบแล้วอะก็เอาขึ้นได้เลย ไข่ปลานี่ของพัทลุงนี่คือแบบ อร่อยทีนึงเลยค่ะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของปลานี่ที่ แบบที่เหลือนี่ เรานี่เออสามารถ เอามาทำอย่างอื่นได้นะคะ เช่นแบบพุงปลาได้บัดนี้เอามาหมักทำเป็นแบบ เอออะไรนะเคยปลาเคยปลาบ้านเรา ใช่แล้วก็ คือพุงปลาก็คือเอามาทำแกงอันนั้นไงแกง แกงไตปลา แกงน้ำเคยบ้านเราอย่างไงไงคือแกงน้ำเคยแล้วก็นั่งเหนียวมาตากแบบ ตากแล้วก็ทอดแล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยมาก คือปักใต้บ้านเรานี่คือปลานี่คือใช้ได้ทุกส่วนเลยค่ะ คือแบบ คนคิดคือแบบ คงแบบ มีแบบ ความคิดจริงๆแบบ <laughs> แบบคิดสร้างสรรค์อะนะ ค่ะแล้ว นี่แหละค่ะของทอดก็คือแบบปลาก็คือใช้ได้หมดทุกส่วนนะคะคนบ้านเราคนพัทลุงอะค่ะ ค่ะแล้วก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย